สวัสดีเด้อค่ะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะ FC เป็ดน้อยกับกับกาบเพชรลำเพลินคือเก่าเด้อค่ะ พี่พลอยก็คือ FC คนหนึ่งคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พี่พลอยก็จะมาเอาเว้าเรื่อง อ่าบวงสรวงเนาะผ่านไปได้ดีเนาะ ผ่านไปด้วยดี แต่ว่าก็มีอุปสรรคกับฝนแด ก็บ่เป็นหยัง หันพี่พลอยหันไปทางไหนก็มีแต่น้ำโอ้ยฝนก็ ตกมาลงมาแห้งแห้งเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง พี่พลอยก็เบิ่งอยู่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่น้องหลาเขาแต่งหน้าอยู่ตั้งแต่มาแล้วก็มาเบิ่งอยู่สำนักงาน แล้วก็มาสำนักงานด้วยเบิ่งตั้งแต่เช้าพุ่นล่ะ โอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อย รถบัสก็เอ็มบ่แม่นรถบัสรถขนขนขนอาจจะเป็นรถขนของอะเนาะรถของเครื่องขนเครื่องคนนี้หยังขนอ่าเวทีอิหยังประมาณนี้หยังประมาณนี้พี่พลอยว่า ติดโอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่จักว่าขึ้นมาหรือยังพี่พลอยก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าตอนนี้ขึ้นยังแต่ว่าเช้าเนี่ยเบิ่งแล้วยังบ่ขึ้น เอารถปิกอัพก็ติดบัดนี้แล่นลงไปก็ติดบัดนี้โอ้นับประสาอิหยังก็อ่ารถเนาะคนย่างไปยังดึก โอ้ผ่านดึกขี้ตมกันย่างผ่านน้ำผ่านขี้ตมกันโอ้ยเนาะมาเช้าเนี่ยพี่พลอย เอ้ยเบิ่งแล้วก็ ก็ผ่านไปด้วยดีนะบ่มีหยังแต่ว่าพี่พลอยก็เป็นคนที่ว่า เบิ่งไปทางไหน ก็มีแต่ฝนอาที่แรกตอนอยู่บวงสรวงก็ยังบ่มีฝนดอกเนาะตอนนั้นแต่ว่าก็ครึ้มมาดำมาเลยตอนนั้นพออีกสักพักนึงนี่นะโอ้ยตกแฮงๆเลยบัดนี้ ช่วงที่ว่าศิลปินเพิ่นอ่า ฮ้องถวายปู่รำถวายปู่ฮ้องถวายปู่น่ะ โอ้ยยิ่งตกแฮงบัดนั้นโอ้ยพี่พลอยก็สงสารเห็นแต่ละคนแต่ละคนนี่เปียกปอนกันหมด ลุยฝนกันลุยน้ำกันบางคนก็ไปยืนอยู่ตรงที่มีฮ่ม กลางเทิงเวทีถึงเทิงเวทีนั่นก็มีฮ่มอยู่เอาก็ไปศิลปินก็ไปยืนกันอยู่ โอ้ย พี่พลอยไห้เด้หมอเจ้าเนี่ยพี่พลอยไห้เด้พี่พลอยเห็นนะพี่พลอยไห้เลยแบบว่าไห้ด้วยไห้ด้วยความความที่ว่าอ่าปลื้มปลื้มปิติน่ะ ปลื้ม ปลื้มใจ เราเห็นทุกคนนะพี่พลอยสงสารสงสารทุกคนสงสารศิลปินทุกคนสงสารทีมงานเพชรลำเพลินทุกคนเลยเมื่อวานเนี่ยเอ้ยเอ้ยมือเนี่ยมือเนี่ยมาเช้าเนี่ย พี่พลอยกับพี่พลอยพี่พลอยยอมมาว่าพี่พลอยไห้เลย พี่พลอยเข้าไปในช่องมูเนาะที่ก็ไลฟ์สดกันอยู่เข้าไปในช่องมูพี่พลอยก็เว้าเว้าไปเนาะบรรยายไปว่าพี่พลอยไห้เลยเอามูในมูในในไลฟ์สดก็บอกว่าพี่พลอยเหมือนผมเลยเอ้าพี่พลอยก็คิดว่าพี่พลอยมีผู้เดียวพี่พลอยไห้เด้พี่พลอยไห้อีหลีพี่พลอยสงสาร แต่สงสารด้วยความปลาบปลื้มใจนะสงสารแบบว่าเออเนาะหนาฝนก็เป็นทั้งที่ละศิลปินเนาะหนาฝนก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็บ่มีอีหยังเนาะเดี๋ยวก็บ่มีอีหยังดอกเดี๋ยวหมดหนาฝนตอนนี้มันตุลาเนาะตุลานี่มันก็ยังกันยาตุลาตุลาน่ะมันก็ยังมีฝนอยู่มันก็ใกล้ออกพรรษาเนาะก็เอิ้นนี่หยังอ่ะปลายฝนต้นหนาวกันนะพี่พลอยก็บ่ค่อยสบายเลยไอเป็นหวัดตอนเนี้ยโดนฝนหลายละอองฝนแดง โอ้ยก็รักษาสุขภาพกันเด้อเพชรลำเพลินมื้อนี้ก็เห็นเปียกฝนกันบ่จักว่าคนสิป่วยกันได้บ่เนาะเอ้ยกินยากินหยังกันไว้เด้อ พี่พลอยสงสารพี่พลอยไห้ เราบ่แม่นพี่พลอยไห้ผู้เดียวดอกหมู่ๆที่ว่าเขาไปในไลฟ์สดกันในกลุ่มของพวกโตน่ะ ก็พากันไห้สงสารเพชรลำเพลินสงสารแม่พรสงสารพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านก็แล่นทั้งปุ่นแด่แล่นทั้งพี่แด่โอ้ยที่จะไปทางไหน สงสารลูกๆน้ำหยังน้ำเนาะโอ้ยพี่พลอยก็เบิ่งอยู่เนาะ ไห้พี่พลอยไห้ แต่บ่มีหยังหรอกเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวก็หน้าฝนก็หมดแล้วที่นี่ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วล่ะ ต่อไปก็คือว่าถ้าออกงานแล้วหมดหน้าฝนและออกงานแล้วตอนนี้งานก็หลายแล้วเริ่มหลายแล้วงานหลายแล้วตอนนี้หลายงานเลยล่ะ แต่ว่าพี่พอเอ้ยแม่พรเพิ่นก็ยังบ่เว้าเนาะแต่ว่าฮู้ฮู้ว่าหลายเลยล่ะตอนนี้หลายแล้วล่ะ เดี๋ยวออกงานแล้วตอนนี้ก็ถ้าหมดหน้าฝนหน้าหยังแล้วที่นี่ก็สบายกันแล้วที่นี่หายเมื่อยแด่ตอนนี้ก็ยังเมื่อยอยู่มือสองมือ พี่พลอยก็ขอภาวนาให้ ยี่สิบเก้ามื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อนี้กับมื้ออื่นเนี่ย ให้ให้ฝนหยุดเนาะให้ฝนหยุดจะได้ซ้อมกันได้เนาะ จะได้พร้อมเพรียงวันที่สามสิบก็อย่าให้มีฝนนะเจ้าพระคุณเอ้ยคุณพาคุณเจ้าเอ้ยอย่าให้มีฝนเนาะ พี่พลอยมื้อนี้พี่พลอยใจหดหูเลยว่าบ่แม่นมันบ่มีหยังเราที่ว่าที่ใจหดหูเพราะหยังแบบว่าสงสารสงสารศิลปินสงสารล่ะเพชรลำเพลินสงสารแม่พร แม่พรก็บ่ค่อยเว้าคนบ่ค่อยเว้าอีหยัง แม่พรสงสารแม่พรสงสารพ่อใหญ่บ้านพี่พลอยน่ะสงสารทีมงานทุกคนแล้วพี่พลอยก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะได้แต่เบิ่ง มื้อนี้ก็ ไห้ว่าสิไห้อยู่ผู้เดียวแม่ อืม เอ่อเบิ่งไปก็เอ้ยไห้บัดนี้จักว่า <laughs> บ่มีใครเห็นกับพี่พลอยดอกพี่พลอยพี่พลอยอยู่ผู้เดียวเนาะพลอยนั่งไห้ตัว ไห้สงสารสงสารทุกคนสงสารเออตอนนี้ก็พลอยก็เห็น แม่สุนิสา น้องภูมิ น้องลา แม่สุนิสาก็ไปอยู่น้ำกันอยู่กับน้องลาถ้าเกิดว่าแม่สุนิสาบ่ไปอยู่น้ำตอนนี้นะ น้องน้องลาก็ลำบากลำบากอะบ่มีรถเนาะตอนนี้แม่สุนิสาไปอยู่น้ำก็ได้มีรถมีลากันเวลาที่ไปไหนไปไหนไปไหนที่แม่สุนิสาก็ช่วยแม่สุนิสาก็ดีดีโอ้ย พ่อยก็ปลื้มใจ อยู่เป็นหมู่กันน้องภูมิแม่สุนิสา แต่ว่าจักว่าน้องมุกมาอยู่นะแต่ว่าเห็นน้องมุกอยู่ตะกี้แต่ว่าพอเห็นน้องมุกอาจจะไปบ้านแต่ว่าตะกี้เห็นอยู่ ต้องใส่อาจิมาแล้วล่ะ พี่พลอยเบิ่งบรรยากาศเนาะหน้าฝน ศิลปินทุกวงที่มีอุปสรรคจังซี่ล่ะ บ่บ่บ่ใช่ว่ามีแต่วงอ่ะเพชรลำเพลินวงเดียวหรอกทุกวงเป็นกันหมด ทุกวงเป็นกันหมดอะติดฝนติดอิหยังกันหมดเดี๋ยวก็หมดแล้วล่ะนี่นี่นี่มันจะนี่ตอนนี้มันจะเหมือนคล้ายๆแบบปลายฝนต้นหนาวนะตอนเนี้ย มาฝนมาแห้งน้ำมาแห้งเดี๋ยวก็หยุดละ เดี๋ยวหนาเดี๋ยวออกวงนี่เปิดวงนี่ก็บ่มีหยังละเปิดวงนี่ก็คือว่า สิหายเมื่อยกันโอ้พี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้เด้อมื้อนี้ยอมรับว่าใจ พี่พลอยเป็นคนที่ว่าน้ำตามออยู่แล้วนะ ได้ยินนี่หยังเห็นนี่หยังบ่ได้พี่พลอยสิเป็นคนที่ไห้ตัวแต่ว่าบ่ให้คนเห็นดอก มื้อนี้ยอมรับอีหลีว่านั่งนั่งสงสารนั่งไห้ผู้เดียว เซ็ดน้ำตาอยู่ผู้เดียวนี่ว่าเออ มัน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 ออกจากความที่ว่าจากใจตัวมาจริงๆเลยนะ พี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพชรลำเพลินน้องลาเป็ดน้อยกับกับกับศิลปินทุกคนพี่พลอยก็เป็นกำลังใจให้พอเช้านี้ตื่นเช้ามาเก้าโมงสามนาทีพี่พลอยก็มานั่งตอนนั้นมันเพิ่งได้หกสิบวิวมั้ง สามนาทีแรกอะหกสิบวิวอะพี่พลอยปั่นปั่นอ่าเต้อัตชัยนะปั่นอัตเช้าแล้วแต่รอบมาเช้านี่ก็ไล่รอบละสามเครื่องอยู่น้ำกันตรงนี้ปั่นไปเลยไปตอนนี้ก็ยังปั่นอยู่แต่กี้นี่หยุดแล้วก็ปั่นหยุดแล้วก็มานี่เดี๋ยวไปสิไปปั่นให้ใหม่ปั่นเรื่อยๆปั่นทุกมืออยู่นั่นแหละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อค่ะพี่พลอยก็อยากมาว่าว่ามาเช้านี่ห้องไห้ห้องไห้ก็เพชรลำเพลินห้องไห้ก็น้องลาเพชรน้อยกับกับกับเพชรลำเพลินมาสงสารฝนตกบวงสรวงสงสารปูสงสารทุกคนสงสารเพชรลำเพลินนั่นน่ะพี่พลอยได้นะนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่บ่ไปไสนะเบิ่งอยู่ทั้งนั้นน่ะ สงสาร ยอมรับว่าไห้มาเช้านี่พี่พลอยไห้ ก็เป็นกำลังใจกันตลอดเด้อซื้อบัตรซื้อปีกันเด้อเพื่อนๆเด้อวันที่สามสิบนี่ซื้อบัตรซื้อปีกันเด้อพี่พลอยซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะพี่พลอยซื้อทุกครั้งพี่พลอยบ่เคยพลาด เฮ้ยมาตามนี่ตอนนี้ขนาดตอนนี้นั่งพูดอยู่ใจยังหายแวบๆอยู่เลยน้ำตามันสิไหลอยู่เรื่อยไม่ใช่ว่าเป็นอีหยัง พี่พลอยเป็นคนจังซี่ล่ะสงสาร สงสารแม่พรสงสารสงสารพยาบาลสายจวดสงสารทีมงานเพชรลำเพลินทุกคนทุกคนหนา หนากันหันเบิ่งหน้ากันจะก็จะแก่โอ้ย อีกคนหนึ่งก็อยู่เทิงเวทีอยู่เทิงเอออันไหนมีโฮมก็ไปอยู่กันก่อน โดนฝนไม่ใช่ว่าจะบ่สบายกันบ่บุเนาะนี่ไหนก็กินยารัดกันมาได้เด้อ เดี๋ยววันที่สามสิบก็คงบ่น่ามีฝนแล้วล่ะเนาะคงสิหยุดแล้วล่ะนั่นสิหยุดแล้วล่ะ อันนี้พี่พลอยก็อยากมานั่งเว้าเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะใจมันจังไดบุมันไห้อะมันเป็นจังไดบุใจบ่ค่อยดี คลิปนี้เท่านี้เนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่พลอยอยากมานั่งเว้าตื้อๆเมื่อเช้านี้นั่งเบิ่งตลอด นั่งเบิ่ง เขาเฮ็ดละพิธีกันเนาะแล้วก็นั่งปั่นเพลงของน้องเต้อัตชัยนำ คลิปนี้เท่านี้เด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพี่พลอยจะเว้าให้ฟังเด้อค่ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ